ครับ กับสวัสดีช่วงบ่ายของวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2566 กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเรียนและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3ที่ไหนมาเปิดแบงค์ เล่หลังขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดได้ไปสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับผมจะนำเรียนวางสิครับพี่น้องครับผมก็ขายงัวเนื้อ ออกได้แล้วครับ บัดนี้ ราคาก็สิปรับลดลงอีกครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับตั้งช่องเฮาการันตีให้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าเรื่องกันได้ครับพี่น้องครับนี่ครับเอาสายไทยนี่ก่อนครับผู้ใดหาสายอนุรักษ์ นี่ครับแม่ลูกเมียลูกอายุ6 เดือนนี่ครับแม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงนะครับพี่น้องครับแต่ผมไม่ได้ตรวจท้องครับเพราะ มันเป็น งัวราคานี่ครับพี่น้องครับถ้าตรวจท้องไปก็สิเป็นงัวแพงอีกขอนำเรียนตรงๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดได้ไปเกินคุ้มแน่นอนครับสายอนุรักษ์ เอาไปเลี้ยงน้ำด่างกาแฟไปเลี้ยงน้ำสวนครับพี่น้องครับหายากน้ำวันเริ่มหายากครับพี่น้องครับ มองเอาเลยครับพี่น้องครับ17,000 บาทครับพี่น้องครับ17,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียครับ สุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกแม่หัวโล้นนะครับ นี่ครับทุกมื้อนี้อย่าไปดูถูกงัวแฉะหน่อยๆนะครับแพงเลยครับพี่น้องครับ ราคานี่แพงแพงกว่างัวตัวใหญ่ๆอีกครับพี่น้อง นี่ครับนิสัยดีครับพี่น้องครับผูกล่ามได้ครับ ไทยบ้านของผมนี่แหละครับพี่น้องครับบ่เป็นไทยน้ำเข่าหรอกครับ นี่ครับ นิสัยดีจับได้บายได้ครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงขี้หลังเหรียญเลยครับพี่น้องครับ พวกนี้ผ่านไปครับบัดนี้มาเมืองคู่นี้ครับ เป็นแม่สาวนี่ครับ รุ่นท้องนะครับเปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับเป็นงัวคอเดือนครับแม่ลูกแล้วครับ นี่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับความสูงจะไปถามหาครับพี่น้องครับ ผู้ใดสายแฉะสายอนุรักษ์ นี่ครับ กินหญ้าได้ดีผูกรามได้นิสัยดีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับจับบายได้ครับพี่น้องครับ นิสัยดีๆครับ คู่กับแม่สาวหัวโล้นตัวนี้ครับแม่นี่ก็รุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไป17,000 บาทด้วยกันครับคู่นี้ครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ผ่านไปนะครับชุดนี้ครับ ถูกสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้ายกซีโตนี่เอาแชร์33,000นะครับพี่น้องครับเด็กว่าแม่ซีโตครับ33,000 บาทครับ วันนี้มาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องครับที่ว่าแม่เพิ่นขาหนาพิการแต่มัน เปรียบแล้วก็งัวขาทกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นอยู่ข้างหน้าด้วยครับ นี่ครับสำหรับแม่นี่เอาไป15,000ครับขอผู้รับได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไล่มันยางครับไปไปลูกไป เดี๋ยวไหลไปยางเมืองครับแม่พี่น้องครับ จงสีบ่ได้บุรีกันครับพี่น้องครับขายราคาเหนื่อยเลยครับพี่น้องครับ ไปยัง ครับพี่น้องครับ เห็นกันชัดๆครับบ่มีหมองเม็ดครับ บ่มีผลหยังต่อการกินหญ้าเลยครับพี่น้องครับ เราก็ซอยเหลือตัวเองได้อยู่ครับ นี่ครับแค่ 15,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ 15,000 บาทครับ ไปลูกไป ขายราคาเนื้อเลยครับพี่น้องครับเอาไปขายปันพูดก็ บ่ขาดทุนหรอกครับบ่ตรงๆหรอกครับพี่น้องครับ 15,000 บาท ครับ นะครับการซื้องัวเหมาครับพี่น้องครับดีบ่ดีก็ได้ซื้อมาซอยเพิ่นครับพี่น้องครับ เมื่อว่าสิได้ ดีมาทุกโตครับ เพราะว่าเฮาซื้อเหมานี่เฮาต้องเอามาซอยเพิ่นเหมือนครับพี่น้องครับของนั้นมีจักโตก็ต้องเอามาครับพี่น้องครับ ขอน้ำเรียนวางสิครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับตามที่เบอร์ผมให้ไว้ครับ บัดนี้ถ้ายกหมูซุ่มแม่ลูกไทยใส่กับตัวนี้ แห่งถือลงไปอีกครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ คิดในราคาแชร์ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ 46,000 บาทครับพี่น้องครับ 46,000 บาท นะครับถือแท้แน่นอนครับพี่น้องครับเอาไปเฮ็ดจังใดก็บ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับงัว6ตัว 46,000ครับพี่น้องครับ ท่านใดก็สนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884นะครับพี่น้องครับพิกัดของงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับแม่นี่ข่าวดีนะครับพี่น้องครับสูง130บวกครับ แม่รุ่นทองพร้อมครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นงัวไทยกลางบาทเฮาหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้หมดนะครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้หมดเปิดช่อยต่างๆนานาพ่อแม่พี่น้องเรียกครับ บัดนี้มึงแม่ลูกผู้ลูกเล่ครับงัวลูกแรกแม่130บวกครับ คนต่อมาหลายว่ารถได้เท่าใดเท่าใดครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ได้เปิดเอาอย่างหลายครับแทบสิบ่มีกำไรเลยครับพี่น้องครับแทบสิขาดทุนเลยครับผมบอกตรงๆเลยครับงัวแม่ลูกผู้นะครับงัว อันนี้ผมปรับลดลงให้ครับพี่น้องครับเอาไป 19,500 บาทครับ นี่ครับผู้ใดหาเขาคุณครับ 19,500 บาทแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่130บวก อันนี้กับแม่ลูกผู้งัวลูกแรกครับนี่ตัวลูกเพิ่น แม่รุ่นทองทุกคมนะครับ เริ่มบอกครับพี่น้องครับมีพอพันเล่คุ้มอยู่ครับ นี่ครับตัวแม่ครับ นี่ก็ 19,500 บาทเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ถ้าว่าเลี้ยงยก แม่ลูกผู้สองคมเอาไปแห่งสุดคุ้มอีกครับพี่น้องครับเอาไป แค่ 37,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันหลายไกลกันแบบนาเกียรติก็ซอยค่าน้ำมันผมน้ำนะครับพี่น้องครับบอกตรงๆครับ เพราะว่าขายทุกมื้อนี่ไม่ต้องไปคิดว่าพ่อค้าสิได้กำไรหลายดอกครับขายเอาตัวรอดบางที่ครับพี่น้องครับขายเอาเงินบาทเก่า มาหมุนตัวใหม่ครับพี่น้องครับ ผมคือยังผมน้ำเลี้ยนแต่พ่อค้าได้ขาดนี่ย่อมขาดไปเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับจ้องแม่ลูกผู้คมนั่น เมื่อเช้านี่ก็บ่เห็นครับขึ้นรถครับพี่น้องครับเมามากครับ ตีทุนมา 20,000นะครับพี่น้องครับ บอกตรงๆเลยครับ นี่ครับมาขาย 15,000ขาดทุนไปจักบาทแล้วครับพี่น้องคิดเอาครับ นี่ครับพี่น้องครับคมละ 19,500 บาทครับผู้ใดหาเขาขุนครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้แม่รุ่นทองครับ นี่ครับ ลูกก็เป็นตัวละหมื่นแล้วครับพี่น้องครับ ลูกตัวใหญ่หรอครับ ครับท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับสิยกสิแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึงท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาทางคอกกับว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังปิดมักอีหลีกะจังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าทางคอก บ่ได้ขายแพงครับขายแบ่งปันครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ FC กะ คอมเมนต์มาในทาง YouTube ผมกับบ่ได้ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดเด้อครับพี่น้องครับให้โทรมาครับถ้าสนใจให้โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้จะดีกว่าครับพี่น้องครับจะได้รวดเร็วทันใจกว่าเด้อครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปคุ้มค่าแน่นอนการันตีให้เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ